ซึ่งปัญหาหลักๆของแพรเลยนะคะ ก็คือข้างเนี้ยค่ะ ที่แพรบอกว่ามันไหลอ่ะ ซึ่งมองอย่างเงี้ยทุกคนจะไม่รู้ เพราะว่าแพรจะเป็นคนที่ใส่บาร์ปีกนกเพื่อให้มันดันตลอด ทุกคนก็จะไม่รู้หรอกค่ะ แต่เวลาที่อยู่นอนมันจะเริ่มแบบ แล้วก็แบบเอ้ยแต่แล้วมันไหลอยู่ข้างเดียวอะทำไมมันถึงไม่ไหลสองข้างหาความ balance ไม่เจออย่างเงี้ยแล้วแพรก็เลยมองว่าต้องแก้นะ คือ you ต้องสวยทั้งไม่ถอดและถอดก็คือต้องแก้ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวานะคะ แพรอิสราภูเขานัทค่ะ จากบ้าน AF8 ค่ะ คือแพรอยากแก้หน้าอก เพราะว่าอันเนี้ยค่ะ คือแพรทำมาสิบปีแล้ว แล้วทีนี้อ่ะมันเกิดอาการเป็นผังผืดแล้วก็เป็นริ้วตรงหน้าอก แล้วก็ข้างเนี้ยค่ะ ทางด้านเนี้ยค่ะ เวลาแพรนอนเขาก็จะไหลไปทางรักแร้อย่างเงี้ยค่ะ แพรก็เลยมองว่าแบบมันถึงเวลาที่จะต้องแก้แล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะแพรทำ research เยอะมากๆเลย แล้วถ้าสมมุติว่าใครเข้าไปใน Google น่ะ ถ้าเขียนว่าแก้หน้าอกหมอไหนดีทำหน้าอกหมอไหนดี ซึ่ง list มันจะเยอะมากๆ ซึ่งจะเลือกไม่ถูกเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะแพรอาศัยถามคนที่เขามีประสบการณ์ดีๆ จากการแก้หน้าอก หรือถามอาศัยคนในวงการด้วยกันว่าเขาเชื่อใจและไว้วางใจที่คลินิกไหน มีหลายคลินิกมากๆเลย แต่ที่แพรรู้สึกว่าเข้ากับตัวแพรที่สุด แล้วก็คนแนะนำมากที่สุดก็คือ The SiB Clinic นี่แหละค่ะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็มีประสบการณ์เยอะมากๆเลย แล้วก็ท่านเป็นผู้หญิงด้วย แล้วคือแพรเชื่อว่าผู้หญิงก็คือจะต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งที่แพรแบบชอบมากๆเลยก็คือทรงบาร์บี้ ซึ่งแบบหายากนะคะ คนที่แบบคุณหมอที่สามารถทำทรงบาร์บี้ได้ เพราะแพรไม่ได้อยากจะต้องการให้มันเป็นบล็อกหรือหยดน้ำเลยทีเดียว แต่บาร์บี้มันคือ balance ระหว่างแบบทั้งสองอัน ซึ่งแพรมองว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแพรมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่คิดว่าจะทำหน้าอกหรือจะแก้หน้าอกนะคะ ก็ลองติดตามแพรดูนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไง แต่แพรเชื่อจริงๆเลยค่ะว่าแพรจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ